นี่เนาะ
สวัสดีครับ
ไปอะ ไปเลย
ไป
เฮ็ดเห็นไหม
สวัสดีค่ะนี่นะ
เฮ็ดได้ไหมเฮ็ด นี่
มาทานข้าวด้วยกันครับพี่น้อง นี่ก็แกงยอดบวบนะครับ นี่ก็แกงผักรวมพี่น้อง
ฟังนะเจ๊ ไอ้เจ๊ฟังอ่ะ
มีสะโอมด้วยครับ
ฟังฟังอ่ะ
นี่ก็ยำ
ไอ้เนี่ย ฟังฟัง
ยำผักกาดดองแห้งครับ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยพี่น้อง มาทานข้าวด้วยกันครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ มาทานข้าวด้วยกันกินนะ กินนะน้อง ลองกินข้าวเหนียว
น้องได้กินข้าวแล้ว
นายดองดองน้องได้กินนะ
เออกินนะไม่กิน
นายดองน้องได้กิน
เมื่อกี้ไม่ยิบกินตั้งเออกินนะ เออเออจำกินมันไม่จำบ่
กินนะกินนะ
กินแน่กินแน่จะกินได้ แน่วะ มันกินอะไรพักน้อย อืมพักน้อยนะ
กินในหมู
กินแน่วะ
ต้องกินอะไรกลางค่ำไม่เมื่อ
โอ้เป็นมื้อคำล่ะ เจ้าหลายอ่ะเบิ่นช้อนดีกะ
เมื่อกี่จ้อง อ้าวกี่จ้อง
จำ
ไปจ้องเลย
เต๋อ
อืม
อร่อยมากครับ
ไป ไปเขา ไอ้เจ้า มาถึงก่อนเนี่ย
กินอะไรพัง
ฮะมันแบบกินน้ำไม่ชอบกันหรอ
กินแน่
มากินอืม
เหมือนมือ
เออเอา
อืม
มันเป็นอะไร
อืม อืม
แต่เจ็ดไม่ได้สองไพ่จะป้ายยงยงอ่ะ
ลูกชายก็ มา ทานข้าวที่บ้านนี่น้อง เป็นเนนแล้ว กินนะเนาะ
หมอไปแล้วก็นี่ เจ้าเจ้าก็ไปมีดี เจ้า เห็นมั้ย
นี่ครับ
กินข้าวไหมเออก็
ถ่ายตู้อะ ถ่ายตู้ไปไปไปทางอะ กินกินข้าวเนาะ
มึงนะมึง
มาเหรอ
แล้ว
มาก็เหรอ
แม่ไปก็
อืม
อืม
อืมหนังไม่อยู่
มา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 
อืมอืม
อืม
มืออย่างเออ คือมืออะไรอืมก็ถึง
อืม จำกินผักเหรอลูกกินข้าวไร
เนี่ย
อืม
ที่เยอะเลย
เรื่องมันไม่ได้ลงถูกครับ
ดูเหรอ
มันสัก
เมียต้องต้องยกในชื่อมันดี ฮะ
เอาไปมาก
จะ不会教不了
อืมแล้วเมื่อวานเนาะ มาผูกก็แล้ว
เอ้ยน่าโอเค
จับผูกแล้ว
นะ
โอเคหน่อยเหรอ
ดูมือ
มือนั่นหมอนน่าลูกน่ะ
ยัง
นั่นหมอน
ยัง
มือนั่นหมอนนี่น่ะ
อ๋อ มันมีหรอ
จำกินแล้ว อืม
กินได้เลย
กินข้าว กินข้าว
ข้างหน้าอยู่แก้วข้างหน้าหาที่กินอยู่เนาะ
อืม
อืม ถ้าต้องก็ให้หนูกินนะ ผมบอกว่า ดูกระเทยตอนนี้แน่นาย
อืม
กินอะไรกินอะไรอย่าเล่น กินอะไรก็เล่น
เหมือนกันเลย
นี่คนไหน
อืม
กินอะไรกินอะไร
อืมตายอ่ะ
นี่มันให้อยู่จำเลย อย่าเลยตาข้างหน้าไปจำ ตาข้างหน้าไปจำ
กินกินกิน อืม
เนี่ย เนี่ย
กินอะไรอยากไปกลุ่มที่หนึ่งก็ ไม่เอา
cái cho mình đi cho phải cho mình đấy
อืม
Thôi cái hạt kia của
ให้ลูกหลานน อืมเลยชุ่มช่วมน่ะ
อืมเขายังยกเขาไหนเปิ้นกินของหูเลยอ่ะ นั่นเลย
อืมได้มา
ไปพลาวมานอนเลยต่างต่างเท่าไหมนอนเลย
อืม
เปิ้นไปกินก็เดียวเลยเนาะ
ย่องหรือย่องแค่สารฉันเรื่องเสียงบอกว่า
อินชันนั่นเนี่ย
ใช่อ่ะ
แต่เออเอาเมื่อไหร่นั่งเขาแล้ว
มันอะไรน่ะ
หันมา
เอาเมื่อไหร่นั่งเลยเหมือนเสียงกวนจันยิบ ผาเขาขึ้นเฮือนมือโลในกว่าน่ะ
มากันมองยินนะ
ไปเสือไม่ก็มองมา
บินแล้วก้าวเข้าทางก้าวเข้าทางอยู่เขาว่า
อืม มองไหลมองอ่ะลูกเฮ เขาเมื่อหลีเฮ
เออตามหมูเขาว่าก็ทำ
โมหงหมายี่เดียว
อืม
อืม
โอ้มองหาหลัง
ถ้าอยู่เย็นๆหน่อยก็นะโอ้ย
เอาคุณสองถามนะจริงฮะ
ง่ายคนมากเลย
จึงนอนอ่ะเออ
ว่านะ
ขัน
ถึงนั่นเรานอนเนี่ยเป็นลูกอ่ะ
แต่เขาก็ไว้ไว้เขาจะมานอนเดียวเลยรับ
อืม แล้วนอนไผ่อ่ำห้าวันไหนกันในกำอาหายฮะเออกวนไปคืนเฮือนมือแล้วแต่แห้งสุดแล้ว
อืม
มันบอกว่าถามน่าจริงน่าจริงเหรอจะยิ่งกัน ยิ่งเนอมา
เขาให้จ้องเขาเข้าทาง ตอนก็ดูว่า
บ่ว่าเนาะ เขาเองนะ
เดี๋ยวมาพูดมือเลี้ยงไง
หืม
มาพูดมือเลยกัน
อืม
เอามือเขา
ไม่ไหวแล้วก็
ก็เลยทำโก้หาย
ยังหลับของกันนั่น
ชิมได้ดีๆอ่ะ อืม อ่ามือทางนะ
ไม่เลยวุ่นหายเฮง
หืม
ไม่เลยวุ่นหายเฮง
มันหายเอง
โอ้ยก็ไม่ยังก็เลยราคา เงินเลยแต่หา
เงินภาษา
ซื้อเตือกไว้เหรอ มึงซื้อเตือกไว้ได้มันด้วย
อืมจำแบบนี้เจอ
สุดยอดก็มันยอดก็เขาถูกกัน
จะมากันแล้ว
อืมคือมาเข้าโรงเจ้าจะจึกอ่อนได้มาเข้าโรง
มือทั้ง
ก็ลงเขาเป็นไม่ช่อง
อย่างเจ้ามันเจ้าสูจะชอบสูหลังคำ
อือ
เราจะทำเป็นเขาเอาไปการใช้เรื่อง
อืม
ถ้าทัดถ้าทัดได้ทำให้ให้ของเรา ถ้าได้ทำอ่ะ
ไม่ทำแล้วคือเจ้าว่าวะน่ะ หืม
อย่าน่าฉันนี่เลย
งานหน้าสีดี อืม วันนั้นเนาะอย่างไงงานงานสีดีอ่ะ
เอ้ยนึกว่าจะจะสำตุ้ยวันไหนกันนั่น
อืม
ที่จะพูดได้
คนพี่เครื่องไหนก็จะขาก็เลย
ตอนในเขานั้นฮะ แม่ไปสอนไร
อ่าแต่หน้าแบบฉันได้เนี่ย
อืม
แต่นายบอกก้าเลยน่ะ
เรียกว่าสอนให้เขาเออ
เป็นสี่แปดด้วยนะ
แต่นายแต่นายเปิดเอาก้ามาเลยเนาะ
เอาเลย
เป็นสวนหน้าอ่ะ
เอากูก็เอาคนเหมือนนะ
มันว่าเอาควายคนถึงเอาเป็นสองหมื่น
เธอทางตอนนี้อ่ะ
แล้วสอนก็ หืม
ทางมา
ไปพูด
เรียกว่าสอนถึงเนาะไม่สอนในวันมาละ
อ๋อสอนเนี่ยมันทำกี่จังกี่จังมัน
เนี่ย มันเป็นอะไรมาก
โอเคโอเคทุกคน
มันเป็นยังไง
มาแล้วครับพ่อ ใช่ อืมต้องตลอดหน้าแบบนี้ สวัสดีครับ
มาเนาะ
แม่
มันป้อย มาไว้นั่นแหละ
สำหรับคลิปนี้แรงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแรงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ พี่วันนี้
แต่ว่าห้ามบ่เด้ห้ามบ่ไว้เด้ห้ามบ่เด้
พี่วันนี้